เร็ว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  เร็วเร็วคลานมาคลานมา เยี่ยมเลยครับ
โอเคนะวิ่งกันกันเลยดีมาก
ตกจากล้อยางสีดำจะเอามือช่วยก็ได้มือคานก็ได้แต่ห้ามตก
โอ้วันนี้ฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยนะครับ กล้ามเนื้อมือกับขา ปึ๊บปึ๊บมาเลยครับมาเลยครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บผมครูไก่ครับ
ผมคุณดุมครับแปลงร่างอีกแล้ว
เรามาเจอกันอีกแล้วคุณแว่นสวยนะ
ครับผม แว่นเมเจอร์ครับ
อ่าขอบคุณครับ เรามาเจอกันเป็นครั้งที่เจ็ดครับผมวันนี้เจ็ดครั้งนะครับ
โอ้โหเจ็ด ครั้งแล้วครับ
นะหลายครั้งนักเรียนก็ผู้ปกครองด้วยก็ได้เอาไปทำตามรูปแบบที่
ครับ
เราไปทำตัวอย่างกัน
เด็กๆมีตอบรับกันมาโอ้โห
ตอบเยอะฮะ
เยอะมากมีอะไรแนะนำมีอะไรติชมนะครับ
ใช่ครับหลายคนก็บอกว่าเมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิด
ก็ แจ้งได้ นานไงผมก็ยังอยากให้เปิดเลยครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาเปิดที่โรงเรียนกันนะฮะแล้วหลังจากนั้นจะได้เล่นกันเต็มสนามกันเลยแต่สำหรับวันนี้ฮะครั้งที่เจ็ดเนี่ยเราจะมา
ครับผม เป็นเรื่อง
เรียนรู้กันคุณหนุ่มเรื่องการทรงตัว
ทรงตัว
นะครับการทรงตัวในการยืนและการเดินนะฮะ
อืม
เพราะว่ามีส่วนสำคัญมากคุณหนุ่มเวลาเราเดิน
สำคัญครับสำคัญครับ
มันต้องเดินให้ถูกแล้วก็เดินทรงตัวให้ตรง
มีการทดสอบในสมรรถภาพของเด็กๆด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับไม่ว่าจะเป็นระดับป
เป็นหนึ่งในการทดสอบ
หนึ่ง ทุกระดับชั้นเลยนะเป็นหลักสูตรที่ต้องบังคับ
ทุกระดับชั้นครับ ผมผม ผมเห็นเวลาเขาคนเมาอะฮะเขาทดสอบเขาเดินบนเส้นเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับนั่นคือเขามองว่าเอ๊ะประสาทการทรงตัวต้องดีไง
เอ๊ะเกี่ยวเกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอ๋อ
คุณหนุ่มบอกโอ้ย
น่า
ผมจะไปด้วยเลยอ้าวดังนั้นเดี๋ยวก่อนผมจะไปเตรียมของเตรียมเรื่องการทรงตัวนะครับผมก็ต้องให้คุณหนุ่มไปนำวอร์มก่อน
ครับ นำวอร์มก่อนครับ
นะอย่าลืมนะทรงตัวนะวันนี้ช่วงนี้ส่งต่อให้คุณหนุ่มครับ
ทรงตัวครับ ครับผม ครับผมอ่าวันนี้เดี๋ยวเรามายืดเส้นยืดสายกันก่อนนะครับอ่าให้เด็กๆคนนี้ให้เด็กๆกระโดดตบ เดี๋ยวลองนะครับทำตามคุณหนุ่มครับกระโดดแยกขาพร้อมกับตบมือบนอากาศนะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง แยก ชิด แยกชิดเพิ่มความเร็วนิดนึงครับแยกชิด แยกชิด แยกชิดแยกชิดอ่าอ้าวคราวนี้ให้เด็กยกขาครับอันนี้ตบด้านด้านใต้ขา ปึ๊บ นะครับ ปึ๊บยกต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 บเอ้ากางแขนบิดลำตัวไปด้านข้าง อาการ ออกกำลังกายแบบยืดเส้นยืดสายหรือว่าอบอุ่นร่างกายครับก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับถ้าเด็กๆอยากจะ ฝึกเพิ่มก็ย้อนกลับไปดูครั้งแรกๆได้นะครับแต่ไม่ค่อยซ้ำกันนะครับ อ่ะยกไปแตะพื้นเหวี่ยงขึ้น ยกไปแตะพื้นเหวี่ยงขึ้น ปึ๊บยืดเหยียดนะครับคราวนี้ให้เด็กเอามือจับเอวยกขาขึ้น อ่าเป็นการฝึกการทรงตัวไปด้วยนะครับ อ่า เปลี่ยนขาครับ อ่าคราวนี้จะยากขึ้นนิดนึงให้กางแขนออก ยกขาไปด้านหลัง ค่อยนะครับ ลองไหวไหมเราเตี้ยๆก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่านี่ครับตอนนี้แยกขากว้างๆย่อ ปึ๊บ ย่ออีกข้างหนึ่งเหยียดอีกข้างหนึ่งย่อนะครับ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเด็กๆพบกับคุณครูไก่ได้เลยครับ
เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมการเดินทรงตัวของเรานะครับเป็นหนึ่งในการทดสอบสมรรถภาพของเด็กๆในระดับชั้นอนุบาลสอง สาม และอนุบาลหนึ่งด้วยนะครับก่อนเข้าป หนึ่ง ท่านี้ทุกคนต้องทำได้นะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของการเดินทรงตัวนะครับผมก็จะมีนักเรียนพิเศษคุณครูหนุ่มครับเชิญครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับคุณครูหนุ่มเมื่อกี้เรานำวอร์มแล้วคราวนี้ผมจะขออนุญาตคุณหนุ่มสาธิตการเดินทรงตัว
ครับผม ครับ เดิน
นะครับ
ใช้
บน คานไม้
ใช้ใช้มือหรือเท้าเดินครับ
ใช้เท้าครับอืมอันนี้ยังไม่เดินเดี๋ยวนี้วางไว้เฉยๆก่อน
อ๋อนึกว่าใช้มือ เอาวางไว้เฉย
สำหรับน้องอนุบาลหนึ่งเนี่ยนะครับเราต้องเริ่มฝึกจากพื้นราบก่อน
ครับ อ๋อ
ดังนั้นวันนี้
เรียบ
นี่เลยครับ สำหรับบ้านที่ยังไม่มีคานทรงตัวไม่เป็นไรครับ
อ๋อครับ
เราจะจำลองโดยใช้การ ติดสกอตเทป
แล้วก็เทป
หรือใช้เชือกวางก็ได้
ก็ได้ครับ
และเดินบนเชือกโดยวิธีการคือ
ครับ
สังเกตนะครับให้เราวางเท้าปลายเท้าวางตรงกับแนวเส้นกลาง
บนพยายามฝึกครับ
นะครับทางขวา หรือทางซ้ายเพื่อก้าวให้วางเท้าอีกข้างหนึ่งให้วางเอาส้นเท้า
ชนเลยครับชนไหมครับชนไหมครับ เอาเท้าชน
มาชิดกับปลายเท้า
โอ้นั่นเห็นไหมชนเลยชนเดี๋ยวเดี๋ยวระวังตกระวังตก
เอ้ยไม่แน่นะอันนี้ล้อเล่นนี่ปึ๊บ และเมื่อพร้อมแล้วให้ก้าวเท้าที่ข้างหลังมาต่อเท้าข้างหน้าฮึบ หรือเราเรียกว่าเดินต่อเท้านั่นเอง
ส่งตัวกางแขนด้วยใช่ไหมครับกางแขนด้วยใช่ไหมครับอ่า
ให้กางมือให้กางมือเล็กน้อยเพื่อเป็นการทรงตัว
ครับผม
นะครับ ตอนแรกๆอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับเด็กอนุบาลหนึ่ง นะฮะดังนั้นค่อยๆเดินสายตามองที่พื้น ตามองที่เท้าปลายเท้าวางตรง นะครับแล้วก็เดินต่อไปได้ละ
โอ้
เอาละครับ
เดี๋ยวผมลองบ้าง
ลองดูบ้างครับคุณหนุ่มครับ
ฮึบ
สังเกตนะครับ
จะตก
อ่า ให้วายปลายเท้าและยกเท้าหลังมาให้ส้นเท้าต่อกันดีครับ ให้ฝึกในพื้นราบให้คุ้นเคยก่อนนะครับและเด็กสักครู่หนึ่งเราจะเดินบนพื้นจริง
ครูไก่ครับเราจะ ฝึกได้สมาธิด้วยครับ
ถูกต้องครับ
เด็กจะต้องฝึก
เมื่อทำได้แล้วต่อไปเราจะเริ่มเร็วขึ้นที่หนึ่งสำหรับน้องอนุบาลหนึ่งนะครับเช่นกันครับกางมือออกวางเท้าเท้าชิดเท้า
สมาธิด้วย ครับผม
เท้าชิดเท้า เท้าชิดเท้านะครับ
แต่ส่วนใหญ่น้องๆก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรนะครับเป็นการฝึกนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับเป็นการฝึกทรงตัวเพราะโดยปกติเราเราเดินเนี่ยเท้าเราจะห่างกันเล็กน้อย
ครับผม
นะครับถ้าเราบีบปลายเท้าเข้ามาให้ตรง มันจะทำให้บุคลิกภาพเราแนวตรงอีกด้วยนะครับ
ครับผม
ดังนั้นกิจกรรมนี้คุณพ่อคุณแม่สามารถไปทำได้ในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่งหรืออสองอสามก็ไปเล่นก็ได้นะครับ
นะฮะ อนุบาลหนึ่งก็ได้ ทีนี้ถ้าขยับมาเป็นอนุบาลสองและอนุบาลสาม
ครับผม
ซึ่งเราจะเพิ่มความยากขึ้นไปหลังจากที่เขาฝึกพื้นราบแล้ว
ครับ
เราจะมาฝึกพื้นเขาเรียกพื้นต่างระดับ
เอาที่ต่อกันไหมครับ
อ่ะอันนี้ก่อนนะครับตอนนี้ผมมีสองชิ้นด้วยกันนะฮะมาต่อกัน นะครับ
ยากเลย
ถ้าที่บ้านเรามีชิ้นเดียวหรือที่อื่นมีชิ้นเดียวก็ใช้ชิ้นเดียวได้
ครับผม
นะครับวิธีการเริ่มครับคุณหนุ่มครับ
ครับ
ก็เหมือนเดิมหลังจากที่เราเดินพื้นราบเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เรามาเดินพื้นพื้นไม้ อาจจะตื่นเต้นนิดหนึ่งสำหรับคนที่
สูงขึ้นมา
สูงขึ้นหน่อยเช่นกันครับเรายืน วางปลายเท้าตรง กางมือออกเล็กน้อยเดิน นะครับสายตามองที่พื้น
เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินตามมาเลยนะครับ
ได้ครับเดินตามมาเลยครับ
ลองทดลองเลยครับ
นะครับดังนั้นกางมือเพื่อเพื่อการทรงตัวนะครับบางคนรู้สึกว่า มันจะสั่นๆบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไร นะครับค่อยๆเดินค่อยๆก้าวเท้า ค่อยๆก้าวเท้านะครับ เอาละครับคุณหนุ่มลองดู
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมมากครับ
รู้สึกนิ่ง
สำหรับคนคุณหนุ่มครับสำหรับเด็กที่เขาคุ้นเคยแล้วแล้วก็ทำแล้วเร็วแล้วก็เขาจะเดินเร็วขึ้นแบบนี้ได้นะ
อ่า ครับผม ต้องระวังนิดนึงครับ
อ่าแต่ต้องระมัดระวังด้วย อันนี้สำหรับคนที่ เดินเก่งขึ้นแล้วและก็เร็วขึ้นแล้ว
อ๋อ
แต่เราจะเพิ่มความยากให้อนุบาลสองและสามนิดหนึ่ง
ครับผมยังไงครับ
อ่ะคุณหนุ่มครับขยับไม้ครับ
ครับ
นี่มาต่ออย่างนี้เลยครับ เราจะชิดขึ้น เอาชิดเลยครับชิดเลยครับ
ชิดเลยนะครับ
นะครับ
วันนี้
ให้เขาเดินง่ายขึ้นครับเป็นการฝึกกล้ามเนื้อขาไปในตัว
โอ้ง่ายง่ายง่าย
อันนี้เดินเดินง่ายขึ้นนะครับแต่เป็นการฝึกการวางเท้าให้ตรงกันครับคุณหนุ่มลองดูครับ
ครับผม
นะฮะฝึกการวางเท้า
โอ้นี่ง่ายอันนี้ง่ายครับไม่ยากเลยครับสำหรับเด็ก
ใช่ครับ ดังนั้นกิจกรรมการทรงตัวเนี่ยคุณหนุ่มครับเป็นการฝึกให้ น้องๆเด็กๆหรือผู้ปกครองทำร่วมกันได้
ได้ครับ
ถ้าคนที่ยังไม่คุ้นเคยก็เหมือนเป็นการจูงประคองอ่ะสมมติคุณหนุ่มเดินยังไม่คล่องผมเป็นผู้ปกครอง
ครับ อันนี้น้องน้อง
ไม้เดียวไม้เดียวไม้เดียวอ่า
เอาไม้เดียวไม้เดียว
ผมก็จะประคองใจเย็นๆสั่นเลยสั่นเลยสั่นเลย
อ่า
นะครับใช้การประคองเพื่อให้การทรงตัวได้ดีขึ้น
เด็ก ครับผม
นะครับกิจกรรมเหล่านี้การทรงตัวเป็นการฝึกประสาทเท้า แขนขาและสายตา
balance การทรงตัว
เป็นการ balance นะครับดังนั้นเด็กๆสามารถไปเล่นที่บ้านได้
ครับผม ครับเล่นกับ
ผู้ปกครองก็เล่นได้
ครับผม
วันนี้ไม่เหนื่อยมาก
สบายสบาย
สบายสบาย
ครับผม
แต่คลิปหน้าคลิปที่ คลิปที่
คลิปต่อไปต่อไปคลิปที่
ต่อไปนี่สิ
แปด
จะสนุกกว่าเดิมแล้วเราจะติดตามกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ